สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ธงชัย ชาแนล ครับ สิพามาซักผ้าไหมนะครับเนาะ ด้วยน้ำยาซักผ้าครับ ด้วยตัวเองนะครับ นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็คือเรา เราสิตีนะครับ น้ำยาซักผ้านะครับ ลงไปในน้ำนะครับ ต่อมานะครับ ก็เอาเสื้อไหมที่เราใส่นะครับ เสื้อไหมที่เราใส่ อ่า ชุบน้ำนะครับ หรือว่าจุ่มน้ำครับ จุ่มน้ำ จุ่มกะละมังนะครับ ครับ จุ่มกะละมังให้ชุ่มนะครับ จุ่มกะละมังให้ชุ่ม พอถ้าจุ่มแล้วครับ นะครับ จุ่มให้ชุ่มแล้ว ทีนี้ก็ค่อยๆ ค่อยๆกดครับ ค่อยๆกดครับ ทีนี้ก็เอาน้ำยานะครับ ใส่ตรงคอหรือตรงส่วนใดที่สกปรกนะครับเนาะ ใส่ตรงใดที่ส่วนใดที่สกปรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆ บ่แม่นขยำเด้ครับ ค่อยๆถู เอามือถูมือลูดนะครับ เพื่อที่จะให้คราบสกปรกออกจากบริเวณนั้นนะครับ ค่อยๆถู ค่อยๆนั่นนะครับ เพราะว่าระมัดระวังครับ เพราะว่าผ้า อ่า ไหมเป็นผ้าที่ทอมือนะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทอมือ ซึ่งเป็นผ้าไหมนะครับ ซึ่งเป็นไหมที่ยายผมนะครับ ซึ่งเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นได้เลี้ยงม่อนครับ เลี้ยงม่อน เลี้ยงม่อนแล้วมาย้อมสีย้อมหยังเองนะครับ ก็ตำเป็นผ้าสโลงนะครับ ซึ่งผมถึงเป็นหลานเพิ่นนี่ล่ะ ก็เลยเอานะครับ เอาผ้าสโลงนะครับ เพิ่นเป็นชิ้นเป็น อ่า เป็นลายสโลงนะครับ ไปตัดเป็นเสื้อเพื่อที่จะใส่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ เป็น เป็นสี อ่า ชาวบ้านนะครับ สีบ้านๆบ้านเราเนี่ยครับ เป็นเพิ่นเป็นย้อมครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดนะครับ สมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็ค่อยๆย้อมค่อยๆขยำนะครับเนาะ แต่ว่าห้ามเฮ็ดแรงครับ เฮ็ดค่อยๆเพื่อที่จะให้คราบสกปรกนะครับ ได้หลุดออกนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ คัน คันเรารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วนะครับ สะอาดแล้วเราก็เซาขยำก็ได้ครับ นะครับ ก็ค่อยๆขยำไปเพื่อที่จะให้คราบสกปรกหลุดออกนะครับ ก็ค่อยเบิ่งครับ เฮ็ดแรงบ่ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นผ้าไหมครับ ต้องระมัดระวังจักหน่อยครับ พอถ้าเสร็จแล้วก็ครับ เริ่มล้างล้างทำความสะอาดออกครับ ค่อยๆจุ่มนะครับเนาะ เพราะว่าผ้าไหมแท้ผ้าไหมย้อมนะครับ ก็สิมีสีออกแหน่ครับ นะครับ สีออกแหน่ เพราะว่าคนโบราณเพิ่นย้อมครับ บ่คือสีของสมัยใหม่นะครับเนาะ โอ้ มีฮอดปากกาครับ ผมลืมครับ เดียบมันเสียนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาปากกาออกก่อนนะครับ ก็เลยเราต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นย้อมสีนี่สีสิออกครับ สังเกตได้ง่ายครับ น้ำแดงจึ่งครึ่งครับ น้ำแดงจึ่งครึ่งนะครับ ดูดีครับ น้ำแดงผมเทออกมา น้ำแดงจึ่งครึ่งครับ เป็นน้ำสีที่เพิ่นย้อมนะครับเนาะ แต่คันสีสมัยซุมื้อนี้มันติดทนนานครับ แต่ว่าอันนี้เป็นผ้าหลาย ก็น่าจะบ่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบปีครับผ้าไหมผืนนี้ครับ นะครับตั้งแต่แม่ใหญ่ผมต่ำเป็นพู้นนะครับต่ำได้พู้นแต่เพิ่นต่ำได้แต่เพิ่นมีเหื่อมีแรงตอนนี้เพิ่นก็ตายไปหลายสิบปีแล้วครับ เพิ่นเสียก็อายุเพิ่นก็เกือบเก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสามครับเพิ่นเสียนะครับตอนนี้ก็รวมแล้วก็ร้อยกว่าปีนะครับตามที่เลาตามที่อายุของเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิต่ำช่วงเพิ่นเป็นสาวหรือว่ามีลูกมีเต้าแล้วนะครับเพื่อให้ลูกหลานเพิ่นสิได้อยู่จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยนะครับเด้อมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาครับสวัสดีครับ